สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการกุยจู <laughs> แล้วก็เป็นรายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะก็มาพบกับพวกเรานะครับวันนี้เป็นการออกอากาศแบบดิจิทัลวันแรกของประเทศไทยนะครับเป็นระบบขาวดำนะครับซึ่งพบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับหรือทุกหัวรุ่งของทุกวันเช้าวันศุกร์นะครับก็วันนี้ พวกเรานะครับก็จะนำไปพบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าการว่างงานของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างไปชมครับ
Okay. Yeah.
ในบ้านเรามีปัญหาแรงงานแฝง คือการทำงานต่ำกว่าระดับ ไม่เต็มศักยภาพของตนเอง หรือไม่ตรงกับที่ร่ำเรียนมา ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดทำให้เป็นตัวเร่งให้มีปัญหาการว่างงานเพิ่ม
คนว่างงานนะคะที่มีการคาดกันว่าจะมีตัวเลขสูงถึงหนึ่งล้านคน และเป็นภาระหนักของรัฐบาลใหม่ที่ต้องหาแนวทางรับมือติดตามจากรายงาน
ขณะที่สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมยืนยันว่าบางอุตสาหกรรมยังขาดแคลนแรงงานกว่า ห้าแสน อัตรา โดยเฉพาะกลุ่มผู้สำเร็จการศึกษาระดับอาชีวศึกษา ช่างกล ช่างไฟฟ้า ซึ่งปัญหาบรรเทาลงจากการที่เศรษฐกิจชะลอตัว และผลจากการย้ายฐานการผลิตของอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้นไปยังประเทศเพื่อนบ้าน แต่ระดับปริญญาตรียังมีปัญหาว่างงานจำนวนมาก
การทยอยปรับลดค่าจ้าง ปรับลดเวลาการทำงาน ไปจนถึงขั้นต้องเลิกจ้างของบริษัท โรงงานในหลายเดือนในช่วงที่ผ่านมา หลังจากได้รับผลกระทบจากยอดส่งออกลดลงอย่างมาก โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายน ลดลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีคนตกงานในสาขาต่างๆไปแล้วกว่า ห้าแสน คน ลดค่าจ้างกับลดคนงาน อาจทำให้บริษัทหรือโรงงานบางแห่งเอาเปรียบแรงงาน แม้บริษัทยังมีผลกำไร แต่ก็ถือโอกาสปรับลดโบนัส ลดค่าแรง หรือตัดสวัสดิการพนักงานไปบางส่วน
ปัจจุ ช่วงนี้ชี้แน่ แล้วก็วันนี้ครับรายการของเราก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีสาระแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่ารับชมเลยนะครับครับวันนี้มีช่วงเรามีอะไรบ้างครับพี่จ๋าครับ
ครับมาพบกับช่วงนะครับอ่าการว่างงานคืออะไรนะครับคุณกิตครับการว่างงานคืออะไรครับเชิญเลยครับ
ครับสำหรับการว่างงานนะครับคืออะไรการว่างงานคนไม่มีงานทำหรือคนไม่ยอมทำงานนะครับคือพูดง่ายๆเลยครับว่าบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับจะเป็นวัยของแรงงานนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วพบว่าการทำงานโดยส่วนใหญ่นะพบว่าจะทำงานต่ำกว่าระดับการศึกษาแปลว่าอะไรพี่จักร
ก็คือนะครับจบปตรีแต่ทำงานเซเว่นนะครับครับแล้วนะครับแล้วคนไหนนะครับที่ไม่จัดว่าเป็นกำลังแรงงานครับพี่โอมคุณกฤษดาครับคุณครับ
คนไหนไม่จัดว่าเป็นแรงงานเหรอครับ
ครับ
พระกับแม่ชีได้ไหมครับพี่จักร
ได้ครับได้ครับแล้วก็มีคนพิการนะครับคนวิกลจริตนะครับอะไรครับพี่โอม
คนวิกลจริตคนบ้าใช่ไหม
ครับผมครับ
คนบ้าแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับก็เป็นต้นก็แล้วกันนะมีแค่นี้
ครับครับส่วนการว่างงานครับแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับพี่โอมครับ
นับก่อนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าประเภทครับพี่จักร
เอาเลยครับ ห้าประเภทนะครับหนึ่งครับพี่โอมหนึ่ง
หนึ่งการว่างงานชั่วคราว
สองนะครับ
การว่างงานตามฤดูกาล
แล้วสามนะครับพี่โอม
สามว่างงานเนื่องจากโครงสร้างเศรษฐกิจครับ
แล้วก็สี่นะครับพี่โอม
สี่ว่างงานตามวัฏจักรเศรษฐกิจครับพี่จักร
และสุดท้ายพี่โอม
และสุดท้ายก็คือการว่างงานแฝงหรือบุคคลที่ทำงานต่ำกว่าระดับการศึกษานั่นเองครับ
ครับพี่โอมครับ
ตัวอย่างนะครับอัตราการว่างงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรกันบ้างประมาณสิบปีที่แล้วครับ
ครับเชิญชมได้ครับ
จากกราฟพบว่าแนวโน้มการว่างงานตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีแนวโน้มที่ลดลง แต่ใน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพิ่มขึ้นเพราะอะไรไปดูกันค่ะ เป็นผลกระทบช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง คือความคล่องตัวของสินเชื่อลดลง ซึ่งมีสาเหตุจากเงินทุนไหลเข้าการปล่อยกู้สินเชื่ออย่างง่าย จนเกิดอุปทานส่วนเกิน วิกฤตครั้งนี้กระทบไปทั่วโลก จึงมีผลต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้มากค่ะ อัตราการว่างงานจำแนกตามเพศ จากกราฟจะสังเกตได้ว่าการว่างงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีอัตราการว่างงานรวมที่เพิ่มสูงขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเพราะผลกระทบจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ทำให้การว่างงานของผู้หญิงไทยเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ พูดถึงแรงงานต่างด้าวนะคะ จากกราฟแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมาย รวม สาม สัญชาติคือพม่า ลาว กัมพูชา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานเยอะที่สุด จากในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายลดต่ำลง เป็นเพราะมีการจัดการกับแรงงานที่เข้ามาทำงานในไทยได้ดีขึ้น ทำให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายลดน้อยลงค่ะ เรามาพูดถึงอัตราการมีงานทำของคนไทยกันบ้างนะคะ จำนวนคนไทยที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานต่างประเทศของทวีปเอเชีย จากกราฟในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อัตราการมีงานทำของคนไทยในเอเชียจะลดลงมาก ต่ำมากที่สุดจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การทำงานของคนไทยก็เพิ่มขึ้น แสดงว่าคนไทยมีความสามารถที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อัตราการทำงานของคนไทยในเอเชียก็ลดลง แต่ลดลงในอัตราส่วนที่น้อยลง เพราะปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันนั่นเองค่ะ อัตราว่างงานกับเงินเฟ้อ เมื่อเศรษฐกิจดี คนบริโภคเพิ่ม ลงทุนเพิ่ม ราคาสินค้าเพิ่ม มีโอกาสทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น แต่เศรษฐกิจดี การจ้างงานเลยเพิ่มขึ้น คนว่างงานก็น้อยลง
ช่วงนี้มาพบกับช่วง
สาระไม่รู้จริง
ช่วงนี้มาพบกับการว่างงานกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจโลกครับพี่จ๊ะ
ผมจะยกตัวอย่างครับพี่โอมตัวอย่างก็คือสหรัฐอเมริกาครับพี่โอมเป็นต้นเหตุของการเกิดวิกฤตครับเกิดอย่างไรครับพี่โอม
ก็สหรัฐอเมริกามีตัวเลขของ จี ดี พี ติดลบถึงสามปีซ้อน ทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาอยู่ในภาวะถดถอยอุปสงค์มวลรวมอุปสงค์มวลรวมยังไงพี่จ๊ะ
อุปสงค์มวลรวมของประเทศลดลงครับพี่โอมแล้วอะไรต่อครับพี่โอมยาวไปเลยครับพี่
ผู้บริโภคก็โอ้ยผู้บริโภคก็ใช้จ่ายลดลงพอใช้จ่ายลดลงการลงทุนก็ลดลงพอการลงทุนลดลง อะไรอีกอะทีนี้มั่วแล้ว
อะไรล่ะพี่โอมพี่โอมก็อ่านดิพี่โอมเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะในอนาคตนะครับคนอาจจะไม่มีงานทำนะครับพี่โอมก็เลยต้องใช้จ่ายสิ่งจำเป็นนะครับพี่โอม ดูอีกครับพี่โอมพี่โอมจำไม่ได้ครับ ผลกระทบครับพี่โอมตรงนี้ครับพี่โอมครับ
ผลกระทบต่อภาคการผลิตเป็นอย่างไรพอการลงทุนลดลงผู้ผู้ประกอบการก็ไม่มีเงินถูกต้องไหมพี่จักรพอไม่มีเงินก็ไม่มีการจ้างงานก็ลดอัตราการจ้างงานทำไมอย่างไรพี่จักร
อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นครับพี่โอม
โอ้โหบัดซบที่สุด
ครับ
มาพบกับหัวข้อต่อไปกับการว่างงานของประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่กำลังพัฒนาว่าเป็นอย่างไรพี่จักรครับยกตัวอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
ประเทศที่พัฒนาเลยนะครับผมจะยกตัวอย่างครับประเทศญี่ปุ่นครับพี่โอมครับประเทศญี่ปุ่นนะครับมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี นะครับสูงถึง สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่โอม
ป้าคม
แต่นะครับแต่นะครับพี่โอมแต่อัตราการว่างงานนะครับไม่สูงมากนักนะครับเพราะอะไรครับพี่โอมผมก็ไม่รู้ครับพี่โอมครับครับแต่แต่นะครับแต่ในฐานะการของญี่ปุ่นนะครับพี่โอมนะครับก็ยังย่ำแย่อยู่มากนะครับพี่โอม
วาย
ก็ได้ถูกลดลำดับความน่าเชื่อถือของต่างประเทศครับพี่โอมและจะต้องถูกลดลำดับลงอีกครับพี่โอมครับเพราะรัฐบาลนะครับมีแผนผังจะได้พบขาดดุลประมาณนะครับสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับพี่โอม
ปฏิทู
ต่อไปขนาดนั้นต่อไปครับพี่โอมยกตัวอย่างประเทศที่กำลังพัฒนาเลยครับพี่โอม
ประเทศที่กำลังพัฒนายกตัวอย่างง่ายๆเลยครับแถวละแวกบ้านของเรากัมพูชานั่นเองครับกัมพูชาเป็นประเทศที่มีการว่างงานไม่มากครับแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเหลือเชื่อไปไหมเหลือเชื่อไปไหมเพราะเขาเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังเติบโตก็กำลังพัฒนาส่วนใหญ่ก็เป็นด้านอุตสาหกรรมแล้วก็ด้านการก่อสร้างสิ่งใหม่ๆที่กำลังเพิ่มเติบโตขึ้นอีกไม่นานคงจะแซงไทยนะ
ยาวไปครับพี่โอม
Okay. Yeah.
ครับจบไหมครับพี่โอม
จบครับ
ครับขอครับ
นี่คือ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับก็มาพบกับช่วงกูรู้รู้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องเรื่องอะไรบ้างครับพี่จ๋า
เรื่องเศรษฐกิจนะครับคาดการณ์นะครับปีหน้า จี ดี พี ของไทยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่โอม
ไม่รู้ครับ
เพราะอะไรครับเพราะเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเศรษฐกิจนะครับของสหรัฐ ดีขึ้นครับพี่โอมดีขึ้นนะครับเพราะเป็นยักษ์ใหญ่นะครับของเศรษฐกิจโลกครับพี่โอม
อย่างนั้นเลยครับ
ครับผม
ส่งผลดีต่อไทยยังไงบ้างเนี่ย
ส่งผลดีก็คือทำให้การส่งออกการของประเทศไทยดีขึ้นครับพี่โอม
ป๊าด
ครับผม
แล้วไทยไม่เจริญจ้างเลย
และอีกอย่างครับพี่โอม นักการเมืองนะครับไม่รบกันเองนะครับพี่โอม
เอาชิบหายแล้วสองคือสองสีไม่ทะเลาะ
ไม่แล้วครับพี่โอมยาวเลยครับพี่โอมยาวเอาต่อไปครับพี่โอมต่อไป
ต่อไปครับการว่างงานของเราก็ลดลงครับ
ลดทำไมครับพี่โอม
ลดทำไมก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น
เอายาวไปครับพี่โอมครับยาวไป
นี่ครับเป็นช่วงสุดท้ายของเราที่สาระมีอยู่จริงนะไม่รู้ว่าคุณจะรู้เรื่องหรือเปล่าแต่พวกเราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ครับนี่นะครับเป็นการคาดการณ์ของนสสนะครับพี่โอม
นสสนี่คืออะไรหน่วยงาน
นสสคือนักศึกษาเศรษฐศาสตร์ครับไม่กล้าย่อสถาบันครับพี่โอม
มันรู้อย่างนี้กลัวโดนยุ่ง
มันเก่งครับพี่โอมก็เลยต้องแบบนี้ครับพี่โอมครับ
Okay. Yeah.
พบกับพวกเรา รายการ
กูยิงจู
ทางช่องสอง
โมเดิร์นไนน์
ขอบคุณค่ะ
Than here with you. Ain't felt this good since I remember. This night got started when you entered. I hope we can get a little closer. Maybe even get to know your name. I wanna hear the music so loud. Get some drinks inside me right now.
พวกเรา รายการ
They playing our song.